สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโทเฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำแล้วก็รีวิวนะครับผม เหรียญเสมานะครับ หลวงปู่ทวด เนื้อนะครับ ทองแดงกะไหล่เงินนะครับ ลงยาสีเขียวนะครับผม พระองค์นี้เนี่ยนะครับ ออกที่วัดโสธรนะครับ ในปีพศสองห้าสามเก้านะครับผม แต่ก็มีฟาร์มพิเศษอยู่นะครับ คือพระรุ่นนี้เนี่ยนะครับปลุกเสก สองวาระนะครับ แล้วก็สองวัดนะครับผม วาระแรกนะครับ <coughs> วาระแรกเนี่ยทำการปลุกเสกนะครับที่วัดช้างให้ โดยมีท่านอาจารย์นองวัดทรายขาวเป็นเจ้าพิธีนะครับ วาระที่สองปลุกเสกที่วัดโสธรวรารามนะครับ ในปีพศสองห้าสามเก้าเช่นกันนะครับผม เหรียญรุ่นนี้นะครับจะไม่มี หูห่วงนะครับผม นี่นะครับไม่ได้หักไม่ได้ตัดออกไปอะไรทั้งสิ้นนะครับ พระรุ่นนี้เขาเป็นแบบนี้นะครับ บางท่านนะครับเอ่อมีพระรุ่นนี้อยู่ ก็เข้าใจผิดนะครับว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นเนื้อเงินนะครับ จริงๆแล้วเป็นกระไหล่เงินลงยานะครับผม แต่ว่าเขากระไหล่เงินหนามากนะครับ จนคนที่เอ่อมีอยู่นะครับแล้วก็ไม่ชำนาญเนี่ยดูไม่ออกนะครับผม เป็นเหรียญเสมาเล็กนะครับ กำลังน่ารักเลยนะครับผม เจ้าของเก่าเขาก็เลี่ยมเดิมมาแบบนี้นะครับ เป็นชั้นสี แบบนี้นะครับผม ด้านนอกขาวนะครับ เนี่ยเป็นฝั่งขาวแกน แกนเขาเป็นสีฟ้าโปร่งแสงนะครับด้านหลังก็เป็นขาว เลี่ยมมาหนาปึกเลยนะครับ ก็คลาสสิกดีนะครับเหรียญรุ่นนี้ ด้านหลังเป็นรูปของท่านอาจารย์ทิมนะครับ ปลุกเสกสองวัดนะครับวัดช้างให้แล้วก็วัดโสธรนะครับผม ลายลวดลายเขาทำสวยนะครับพระรุ่นนี้ เป็นหลวงปู่ทวดนั่งสมาธินะครับ คมมากนะครับผมอยู่บนฐานบัว หลวงปู่ทวดนะครับเหยียบน้ำทะเลจืดนี่กนก คมๆนะครับ ด้านหลังเป็นรูปของ พระครูวิสัยโสพลทิมนะครับ หรืออาจารย์ทิมนั่นเอง เหรียญนี้ก็สวยดีนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่ด้วยนะครับ พบเจอน้อยนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ผมเปิดราคาไว้ที่ สามพัน บาทนะครับ ประกันแท้ให้ตลอดชีพพร้อมส่งด่วนนะครับ แล้วก็มีพระเครื่องในช่องเนี่ยอีกมากมายเลยนะครับ ผมเชิญ เพื่อนๆพี่ๆเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ผมอย่าลืมกดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดี พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ